Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบีมนะฮะจะมารีวิวนะฮะล้อ fingerboard นะฮะสุดพรีเมียมและเป็นที่ฮิตกันมากๆเลยนะฮะบีมบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักยี่ห้อนี้นะฮะนั่นก็คือยี่ห้อ Flatface ตัวนี้นั่นเองนะฮะบอกเลยว่านะฮะเป็นยี่ห้อสุดพรีเมียมจริงๆนะฮะถ้าใครรู้จักนะฮะไมค์ชไนเดอร์นะฮะเป็นนักโปรเป็นเป็นโปร fingerboard นะจากประเทศเยอรมันนะฮะเขาก็ใช้ล้อยี่ห้อนี้มานานมากกว่าสิบปีนะฮะสำหรับ Flatface นะฮะก็เป็นยี่ห้อที่ชื่อดังนะคะแล้วก็ฮิตมากในประเทศเยอรมันออสเตรเลียอเมริกาโปรตุเกสและอีกอย่างนึงฮะก็เป็นที่นิยมในประเทศไทยด้วยนะฮะบอกเลยว่ายังมีอีกหลายประเทศนะที่ใช้ล้อแบรนด์นี้นะฮะสำหรับบีมวันนี้เนี่ยจะมารีวิวนะฮะตัวนี้เป็นนะฮะ Flatface BRR Red นะฮะก็เป็นสีแดงนั่นเองนะฮะตัว Flatface ตัวนี้นะคะก็วัสดุของเขาในการใช้นะฮะก็จะเป็นพลาสติกนะฮะอย่างดีทนนะฮะแล้วก็ใช้ได้นานมากเลยบอกเลยว่านะฮะตัวนี้นะเป็นพลาสติกถ้าคนมองอาจจะดูแข็งๆใช่ไหมฮะแต่สำหรับ Flatface นะฮะเป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นมากนะฮะมีความ balance ในการที่เราจะเล่นนะฮะเสียงแน่นๆหนักๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรานะจะมานะฮะประกอบใส่ fingerboard ของบีมกันดีกว่านะฮะ อ๋อสำหรับข้อแนะนำนะฮะสำหรับนั้นข้อแนะนำสำหรับคนที่ใช้ Black River Truck นะฮะ Black River Truck เนี่ยนะฮะจะเป็น truck ที่มีน็อตนะฮะเป็น nut lock ก็คือน็อตที่มีลูกหัวยางนั่นเองคือหัวของน็อตเนี่ยจะมียางอยู่ตรงนั้นนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นตัวนี้นะฮะเวลาไขนะฮะไขตัวน็อตเข้าไปใน truck นะคะคือไขแค่พออยู่นะฮะอย่าไขแน่นจนเกินไปเพราะว่าจะทำให้ลูกยางเนี่ยนะฮะสึกหรอได้แล้วก็ล้อจะแน่นจนไขเอ่อจะจนดึงไม่ออกนั่นเองนะฮะหลายๆท่านก็พบปัญหานี้นะฮะจริงๆแล้วล้อตัวนี้นะฮะน็อตของเอ้ยไม่ใช่ล้อตัว truck ของเขานะฮะเป็น truck ที่มีความ safety อยู่แล้วนะคะคือน็อตเนี่ยคือสามารถคือไขได้แค่พออยู่ล้อคุณก็ไม่หลุดแน่นอนนะฮะอันนี้จะเป็นข้อดีมากสำหรับคนที่ใช้นะฮะ Black River Truck นั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยดีกว่านะฮะ ในถุงก็จะมีนะฮะสติกเกอร์นะฮะหนึ่งอันแล้วก็เป็นล้อนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนเลยดีกว่า นี่ ล้อก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้ล้อจะวงเล็กนิดหนึ่งนะฮะเล็กกว่ารุ่นทั่วๆไปนะฮะแต่ไม่ได้ถึงกับเล็กมากนะแต่ว่ามันก็จะเป็นทรงแบบมนๆหน้ามนๆหลังนะอันนี้บิมว่าทรงมันดูดีมากเลยอะ เดี๋ยวเขามาประกอบใส่กับ Black River Truck ของเราก่อนนะฮะ ก็ตอนนี้นะฮะบิมก็ประกอบนะฮะล้อ Flatface เรียบร้อยแล้วนะฮะโหบิมบอกเลยว่านะฮะสีนี่เด่นมากนะสีโดดด้วยเอาจริงคือแผ่นอะสีฟ้าม่วง truck สีเหลืองล้อสีแดงโอ้โหคืออยู่ประมาณห้าร้อยเมตรก็ยังเห็นบอร์ดบิมนะเอาจริงคือสีนี่ยังตัดอะเอาจริงนะแต่ว่าบิมว่ามันเท่อะมันมีความแบบสีสัน colorful ไงก็สำหรับล้อตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะลื่นขนาดไหนเดี๋ยวเรามาลองสไลด์กันดู บิมว่าลื่นมากอะเอาจริง บอกเลยว่าถ้าเอาถึงความลื่นของล้อนะคือลื่นจริงๆสำหรับล้อ Flatface ตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันกันดีกว่าว่าถ้าเราเอามา ollie มา flip ดูเสียงจะแน่นขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน โห คือดีอ่ะคือมีความยืดหยุ่นความแน่นความลื่นคือดีมากถ้าให้คะแนนเต็มสิบนะล้อ Flatface นะบีมให้เต็มสิบเลยเพราะว่า บีมว่ามันโอเคเลยนะเพราะว่าล้อ Flatface เนี่ยไม่มีความแบบว่าใหญ่จนเกินไปหนาจนเกินไปนะคืออยู่ในความพอดีนะของล้อที่เป็นเนื้อพลาสติกแบบนี้นะแต่ไม่ใช่พลาสติกแบบกะโหลกกะลานะอันนี้เป็นพลาสติกแบบโหทนความร้อนทนทานอย่างดีนะซื้อตัวเดียวเล่นได้ยาวๆเลยนะสำหรับล้อ Flatface ตัวนี้นะก็ทาง zlaqshop ของเรานะฮะก็มีล้อ Flatface นะจำหน่ายนะฮะตอนนี้นะมีอยู่สี่สีนะฮะสีแดงสีดำสีโกแล้วก็สี turquoise หรือว่าสีฟ้านั่นเองนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถนะสั่งซื้อจากไลน์นี้ได้เลยนะฮะหรือว่า add มาถามนะฮะเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ fingerboard ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ไลน์ไว้ตรงนี้ อ่าก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามคลิปบิมจนจบนะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ thank you for watching ฮะ